โรงเรียนวัดสมานรัตนาราม ตั้งอยู่เลขที่ 2 หมู่ 11 ตำบลบางแก้ว อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
ดิฉันนางสาวอรวรรณ เปรมบำรุง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสมานรัตนาราม บรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566
ปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น 85 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน
จากที่ดิฉันได้ทราบถึงบริบทของโรงเรียนวัดสมานรัตนาราม จึงได้ลงพื้นที่บ้าน วัด โรงเรียน ชุมชน และได้เข้าพบท่านพระราชวชิรประชานาถเจ้าอาวาสวัดสมานรัตนาราม และได้เข้าพบท่านหรรษาศิริลักษณ์คณะกรรมการสถานศึกษา และได้กำหนดวันประชุมผู้ปกครอง และมีการเยี่ยมบ้านทั้งหมด 85 คน
บริหารงานโดยใช้หลักสมานโมเดล ในปี 2563 มีการบูรณะโรงเรียนโดยได้รับความอนุเคราะห์จากพระราชวชิรประชาธรรมนาถ เจ้าอาวาสวัดสมานรัตนาราม ก่อนเปิดภาคเรียนมีการจัดล้างอาคารเรียน ติดตั้งจานดาวเทียม และปรับภูมิทัศน์ภายนอกบริเวณโรงเรียน ได้มีการซ่อมแซมห้องน้ำจนได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบสุขาดีมีความสุข โรงเรียนวัดสมานรัตนาราม จัดการเรียนการสอนผ่าน DLTV ครูจัดสอนเสริมการเรียนเพื่อให้ผู้เรียนผ่านการทดสอบระดับชาติ ไม่ว่าจะเป็น RT MT และ O-NET ส่งเสริมให้ครูผลิตสื่อและจัดบรรยากาศห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ครูจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ 1. กิจกรรมภาษาอังกฤษวันละคำตอนเช้า 2. กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย 3. กิจกรรมค่ายลูกเสือ และ 4. ชุมนุมคีตะมวยไทย มีการจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนได้แสดงออก เช่น กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ และกิจกรรมวันคริสต์มาส มีการเรียนรู้ผ่านโครงงาน เช่น โครงงานกระถางจากใยกล้วย จากการบริหารโรงเรียนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการประชาสัมพันธ์เพื่อให้ผู้ปกครองชุมชนวัดทราบว่าโรงเรียนพัฒนาอย่างไรจนได้ส่งบุตรหลานมาเรียนที่โรงเรียนวัดสมานรัตนารามเพิ่มขึ้น และในปีการศึกษา 2565 มีจำนวนนักเรียน 67 คน ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นเป็น 74 คน และปีการศึกษา 2567 มีจำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นเป็น 85 คน ซึ่งในปีการศึกษา 2566 ผลการทดสอบระดับชาติ RT NT และ ONET มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับชาติทุกรายการ นอกจากนี้ยังมีนักเรียนที่ได้คะแนน RT เต็มร้อย 2 คน และ NT เต็มร้อย 1 คน รางวัลที่สถานศึกษาได้รับ 1. รางวัลห้องเรียนคุณภาพระดับยอดเยี่ยม 2. รางวัลคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านนิเทศภายในระดับดีมาก 3. รางวัลคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุกระดับดี 4. ผ่านเกณฑ์การประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเงิน
5. รางวัล IQA Award ระดับดีเด่น 6. รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับปฐมวัย และ 7. รางวัลอ่านออกยกโรงเรียน